เมื่อไม่นานมาเนี่ยท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลได้นำงานวิจัยที่เกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจนะฮะจึงขออนุญาตท่านนำมาตีแผ่เพื่อประโยชน์ของผู้ที่มีอายุและก็ไม่ได้มีอายุโดยเฉพาะสังคมผู้สูงวัย แนวคิดหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมพุทธิมงคลวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีท่านขอร้องผู้สูงอายุ60 ปีทุกวงการที่เป็นบุรุษขอให้ออกบวชนะฮะและก็เลิกค่านิยมต่อต้านพระหลวงตาแปลหลวงตาเป็นพวก ประเด็นสำคัญคนไทย70 ล้านคนเศษเวลานี้นะฮะแค่ 10% คือ7 ล้านคนเนี่ยมีเงินเก็บบริหารเงินเป็นระบบออมเงินเก่ง พอเอาตัวรอดได้ จำนวน40 ล้านคนเศษเนี่ยมากถึง60มีเงินเก็บแต่ไม่ถึง 200,000 บาท ที่รันทดใจคือ 30% หรือมากถึง21 ล้านคนไม่มีเงินมีแต่หนี้ท่วมท้นแม่ผมคิดอะไรท่านว่าวิชาการออมเงินและการจัดการเงินออมส่วนบุคคลรวมถึงการลงทุนต้องสอนเรียนรู้แต่ละระดับมัธยมต้นในสายวัดวาอารามก็ต้องรู้เรื่องเงินเงินทองทอง ความรู้คู่กับควบคู่กับวิชาศีลธรรมโดยเฉพาะค่านิยมขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทนอะไรอย่างเงี้ยนะท่านว่ามีควรรณรงค์ให้ทัดเทียมสิงคโปร์นั่นก็คือโตไม่โกงรวยไม่โกงแล้วก็พอใจพอได้พอเพียง ประเด็นนี้ท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลได้ขบคิดมาเป็นสโคปพอสังเขป แล้วก็เราก็ลองไปคิดพินิจพิจารณาดูโดยเฉพาะผู้ที่มีวุฒิภาวะทางด้านความรู้สึกนึกคิดในการลดละแต่ถ้าหากว่ายังมีความเหี้ยนกระหือรืออยู่โปรดไม่ต้องไปใช้ข้อคิดพินิจพิจารณาอะไรทั้งสิ้นเพราะประโยชน์มันจะมีน้อยมากขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดร.อุทิศ สิริวัลมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ